ติดแท็กซิ่งอยู่ใช่ไหมครับ อายุงานน้อยอยู่ใช่ไหมครับ ติดแบ็คลิสต์ปิดแล้วอยู่ใช่ไหมครับ มาฟังคันนี้เลยครับ Isuzu D-Max Cab Highlander ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Hybrid นะครับ คันนี้ครับ เรามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ล้อแม็กจากโรงงานนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟฟ้าติดมาให้พร้อมกันเลยนะครับ รอบๆคันเนี่ยทางเราเนี่ยเก็บรายละเอียดเก็บงานเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้เลยสีขาวแบบเนียนๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับ ภายในเราได้เป็นตัว Open Cab ด้วยนะครับ สบายๆเลยสวยๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ ได้เป็นสีดำนะครับสามก้านสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาด้วยวิทยุนะครับ ซี ดี นะครับ พร้อมกับแอร์นะครับ เย็นๆเลย เกียร์ระบบ หก สปีดเลยนะครับ คันนี้ภายในเนี่ยเนียนๆเบาะไม่ยับไม่ย่นเลยนะครับ พร้อมใช้งาน เช่นเคยนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ เดิมๆครับ ไม่เคย service ไม่เคย modify เครื่องแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ติดแท็กซิ่งนะครับ อายุงานน้อยด้วยนะครับ ติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีแล้วด้วยนะครับ ใครเข้าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ที่ไหนจัดไม่ได้นะครับ ที่เราเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์จัดให้ได้ครับ รีบมากันนะครับ โปรโมชั่นนี้มีแค่หนึ่งเดือนเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ